วัตถุมงคลชุดคู่เคียงเรียงรักคู่นี้นะ เป็นการรวมกันระหว่างสีผึ้ง ที่มีเมตตามหานิยมสูง สีผึ้งที่ออกฤทธิ์ทางด้านการเจรจา พูดแล้วได้เงินได้ทองได้จิตได้ใจคนทำไมถึงเป็นอย่างนั้น สีผึ้งนี้เรียกว่าสีผึ้งมนตรามหาหวานทำไมจึงชื่อสีผึ้งมนตรามหาหวาน เพราะว่าสีเหลืองๆเนี่ยสื่อว่ามวลสารสำคัญในการทำสีผึ้งนอกจากขี้ผึ้งและน้ำมันที่เป็นน้ำมัน ชั้นครูทางด้านเสน่ห์และเงินทองแล้วเนี่ยยังใช้น้ำผึ้ง ที่เกิดจากการหมักบ่มแผ่น ทองชนวนและแผ่นเงินแท้จากการทำตะกรุดมนตรามหาหวาน เวลาที่เราเนี่ยใช้น้ำผึ้งนั้นน่ะซึ่งเป็นของที่มีฤทธิ์หวานใช่ไหมเอามาทำสีผึ้งเนี่ย เวลาที่มีฤทธิ์นะไม่ใช่แค่รสหวานนะคำพูดคำจา ก็จะเป็นคำหวานไปชโลมจิตใจผู้คนให้คล้อยตามให้น้อมนำทำตามที่เราเนี่ยอยากจะให้เขาเป็นอยากจะให้เขาทำนี่คือสีผึ้งมนตรามหาหวานเวลาใช้นะเราแต้มสีผึ้งนี้ ที่หน้าผากเราจะทำให้มีออร่าโดดเด่นเหนือใครเวลาที่คนนั้นหน้าตามีออร่าโดดเด่นเหนือใครจะพูดจาจะขายของจะคุยเรื่องความรักความสัมพันธ์มันก็ดีไปหมดมันก็ง่ายไปหมดแต่ทีนี้มันอาจจะยังไม่สะใจพอสำหรับบางคนบอกว่าอยากได้สิ่งที่เป็นน้ำมันเสน่ห์แรงๆกระตุ้นกามราคะให้คนรู้สึกว่ารักแล้วก็หลงนะในตัวเราเลยให้ใช้คู่กับน้ำมันที่เรียกว่าน้ำมันหมื่นมนราคะน้ำมันหมื่นมนราคะนะพวกเราจะเห็นนะว่ามีมวลสารสำคัญอยู่แล้วก็มีน้ำมันที่เข้มข้นมากน้ำมันนี้แรงกว่าน้ำมันพรายนะ แล้วเวลาใช้แต้มที่ตัวเราเนี่ยให้ตัวเรามีเสน่ห์หลักการของการใช้น้ำมันหมื่นมนราคะคือแต้มที่ไหนมีเสน่ห์ที่นั่นบางคนบอกไปดูหนังมาเยอะไปแต้มเขาเหมือนในหนังไปแต้มเขาเนี่ย เราไปรักเขานะแต่ถ้าว่าแต้มเราเขามารักเราถ้าเอาแบบ ให้เขามารักมาชอบเราแต้มที่หน้าอกทำไมถึงแต้มหน้าอกเพราะหน้าอกเป็นจุดรวมนะของความรักความรู้สึกเหมือนกับหัวใจเขาอยู่กับเราแต้มหน้าท้องเพราะหน้าท้องเป็นจุดรวมทางเพศดังนั้นการแต้มหน้าอกกับหน้าท้องด้วยน้ำมันหมื่นมนราคะจึงเป็นการประจุพลังทำให้เขามีความคิดความรักความหลงและมีอารมณ์พิศวาสมากที่สุดดังนั้นถ้าเราจะเจรจาค้าขายให้เราใช้สีผึ้งมนตรามหาหวานแต้มที่หน้าผากให้มีออร่าส่วนใครเข้ามาใกล้อยากคลุกวงในรู้สึกว่าคนนี้เป็นเป้าหมายเราอยากให้เขานะติดอกติดใจมากเป็นพิเศษให้เราหาโอกาสแต้มน้ำมันหมื่นมนราคะที่หน้าอกกับหน้าท้องเพื่อพิชิตใจเขาโดยตรงดังนั้นชุดนี้จึงเป็นชุดที่ครบเครื่องเหลือเกินจะใช้ทางด้านไหนล่ะใช้เข้าหาผู้คนลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายใช้สีผึ้งมนตรามหาหวานใช้ในเรื่องของความรักกามารมณ์จะเป็นเรื่องของส่วนตัวหรือการทำงานให้เรามีเสน่ห์สูงสุดแล้วได้เงินได้ทองได้ใจใช้ชุดนี้จะไปทางไหน ทั้งสีผึ้งทั้งน้ำมันชุดนี้เอาอยู่กับทุกสถานการณ์ขอให้ผู้มีวาสนาได้ครอบครอง